ไปดูการตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วง เจ็ด วันอันตรายกันบ้างค่ะ ซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะได้มีการตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชน เพื่อสร้างความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางห้วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลตรีสราวุธจันพุ่มผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนเพื่อสร้างความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางห้วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ตามนโยบายพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสามแยกห้วยทรายถนนเพชรเกษมหมู่ที่สาม ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง
กิจกรรมครั้งนี้ครับเป็นการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้แก่อำเภอป่าบอน องค์การบริหารส่วนตำบลป่าบอน สถานีตำรวจภูธรป่าบอน สาธารณสุขอำเภอป่าบอน กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าบอน กำลังพลสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในพื้นที่อำเภอป่าบอน โดยให้บริการประชาชนทั้งด้านการแนะนำเส้นทาง การบริการน้ำดื่ม กาแฟขนมขบเคี้ยว การรักษาพยาบาลเบื้องต้นครับ
ในการนี้ค่ะสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ยังได้สนับสนุนน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยในการจัดตั้งจุดบริการอีกด้วยพร้อมทั้งให้แนวทางในการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการมอบสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและมอบกิ่งพันธุ์กล้าไม้ในโครงการกิ่งพันธุ์ปันสุขรวมจำนวน สามร้อย ต้นเพื่อเป็นขวัญวันสงกรานต์ให้กับประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา